รถยนต์คันเก่าของชายหนุ่มวิ่งผ่านถนนสายหลักในยามค่ำคืน ที่เงียบสงัดแสงไฟจากไฟหน้ารถสาดส่องไปยังทางข้างหน้าเพียงเล็กน้อยท่ามกลางความมืดที่ปกคลุมทั่วทุกพื้นที่เสียงเครื่องยนต์และเสียงยางบดถนนเป็นเพื่อนเดียวที่ติดตามเขามาตลอดทาง ชายหนุ่มชื่อไทม์เดินทางกลับบ้านหลังจากที่ไปทำธุระต่างจังหวัดมาทั้งวันแต่ถนนสายนี้ยาวไกลเกินกว่าที่เขาจะขับรถกลับได้ในคืนเดียวความเหนื่อยล้าเริ่มเข้ามาแทรกซึมในร่างกายเขาจึงตัดสินใจหาโรงแรมพักผ่อน ก่อนจะไปต่อในรุ่งเช้า แสงไฟสลัวๆของโรงแรมริมทางเก่าปรากฏขึ้นอยู่ไกลๆริมถนนไทม์ชะลอรถและเลี้ยวเข้าไปจอดหน้าตึกเก่าที่ดูเหมือนไม่มีใครอยู่เลยตัวอาคารถูกทิ้งร้างมานานแต่ยังดูแข็งแรงเพียงพอที่จะให้คนพักชั่วคราวได้ไทม์เดินเข้าไปที่เคาน์เตอร์ต้อนรับซึ่งว่างเปล่าไม่มีพนักงานไม่มีเสียงตอบรับมีเพียงแสงไฟสลัวๆและกลิ่นฝุ่นเก่าจาง ฮ่าฮ่า เขาตะโกนเรียกเบาๆมีใครอยู่ไหมครับขอเช่าห้องหน่อยครับ ไม่มีเสียงตอบกลับนอกจากเสียงกุกกักเล็กๆที่เหมือนจะมาจากข้างหลังเคาน์เตอร์ ไทม์ไม่ได้หวาดกลัวเขาคิดว่าอาจเป็นหนูหรือแมลงเล็กๆจึงเดินสำรวจรอบๆและพบว่ามีสติ๊กเกอร์ติดไว้ว่า พักห้องละห้าร้อยบาทต่อคืน เขาจ่ายเงินที่โต๊ะเก่าๆที่วางไว้พร้อมกุญแจห้องพักหมายเลขเจ็ด เมื่อเปิดประตูห้องพักเข้าไปไทม์พบว่าห้องนี้เต็มไปด้วยฝุ่นหนาๆที่เกาะติดบนพื้น และเฟอร์นิเจอร์เก่าๆกลิ่นอับชื้นคลุ้งอยู่ในอากาศแต่ก็พอจะมองเห็นเตียงเก่าโต๊ะไม้และตู้เสื้อผ้าไม้เก่าที่ตั้งอยู่มุมหนึ่งของห้อง คืนนี้คงต้องนอนที่นี่ละไทม์พูดกับตัวเองพลางปล่อยกระเป๋าลงบนเตียง เขานั่งลงบนเตียงและเปิดไฟสลัวๆในห้องเสียงกุกกักที่เคยได้ยินตอนอยู่ที่เคาน์เตอร์กลับดังขึ้นอีกครั้งแต่มันอยู่ใกล้กว่าเดิมเหมือนเสียงอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในห้องนี้ ไทม์พยายามบอกตัวเองว่าคงเป็นหนูในผนังนั่นแหละ แต่ในใจลึกๆก็อดรู้สึกแปลกๆไม่สบายไม่ได้ คืนที่เงียบสงัดกำลังเริ่มต้นขึ้นและไทม์ก็ยังไม่รู้เลยว่าเสียงกุกกักในห้องพักนั้นจะเป็นแค่เสียงธรรมดาหรือมากกว่านั้น ความมืดในห้องพักค่อยๆปกคลุมเข้ามาไทม์นอนหลับตาลงบนเตียงเก่าๆแต่เสียงกุกกัก ที่เคยได้ยิน ตั้งแต่ตอนเข้ามาในห้องกลับไม่ยอมหยุดมันดังขึ้นเป็นระยะๆเหมือนมีอะไรเคลื่อนไหวอยู่ข้างในผนังห้อง ไทม์พยายามกลั้นใจไม่ฟังเสียงนั้นแต่ก็เหมือนเสียงจะท้าทายให้เขาต้องใส่ใจมากขึ้นทุกครั้งที่เสียงกุกกักดังขึ้น เขาจะสะดุ้งและลืมตาขึ้นมองรอบๆห้องแต่ก็ไม่มีอะไรเคลื่อนไหว นอกจากฝุ่นที่ปลิวตามแรงลมเล็กๆที่แอบซ่อนในช่องประตูหน้าต่าง เขาพยายามลุกขึ้นเปิดไฟทั้งห้องแต่ก็รู้สึกหนาวสั่นไปทั้งตัวเสียงกุกกักนั้นกลับเหมือนจะชัดเจนขึ้นอีกราวกับว่าเสียงนั้น ไม่ได้เกิดจากหนูธรรมดาแต่มีบางสิ่งบางอย่างซ่อนอยู่ในผนัง ไทม์เดินไปที่มุมห้องดูที่ตู้เสื้อผ้าไม้เก่าๆที่ตั้งอยู่เงียบๆตู้ใบนี้ล็อกจากด้านในไม่มีใครอยู่ในห้องนี้นอกจากเขาแล้วเสียงข่วนผนังที่เขาได้ยิน ก็ดังมาจากทางนั้นเขาลองเคาะตู้เบาๆเสียงกุกกักหยุดลงชั่วขณะแล้วก็เริ่มขึ้นอีกครั้งราวกับว่าใครบางคนกำลังข่วนอยู่ข้างใน ไทม์รู้สึกได้ถึงลมหายใจที่เย็นเยือกเหมือนลอยมาจากตู้เสื้อผ้ามันทำให้เขารู้สึกกลัวจนขนลุกซู่แต่เขายังไม่อยากยอมแพ้เขาพยายามคิดว่ามันต้องมีคำอธิบายบางอย่างที่สมเหตุสมผลกว่านี้ เสียงข่วนผนังตู้เริ่มดังถี่ขึ้นจนแทบจะหยุดหายใจไทม์ถอยหลังกลับไปนั่งลงบนเตียงเขาคิดว่าจะอดทนจนเช้าแล้วออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุดแต่คืนที่แสนจะเงียบสงัดนี้กลับเต็มไปด้วยความรู้สึกหวาดกลัวที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นเรื่อยๆในใจของเขา เสียงกุกกักข่วนผนังและความรู้สึกเหมือนมีใครบางคนอยู่ใกล้ๆไม่ได้ปล่อยให้เขาหลับไหลได้เลยในคืนนั้น รุ่งเช้าผ่านไปไทม์ยังคงนั่งจ้องตู้เสื้อผ้าไม้เก่าที่ล็อกจากด้านในความรู้สึกหนักอึ้งยังไม่จางหายเสียงกุกกักและเสียงข่วนผนังเมื่อคืนยังคงชัดเจนในความทรงจำของเขา ด้วยความอยากรู้เขาลองใช้กุญแจที่ได้รับมาเปิดตู้เสื้อผ้าอีกครั้งแต่พยายามแล้ว ก็ไม่สามารถเปิดได้เพราะกุญแจไม่ได้ล็อกตู้แต่ถูกล็อกจากด้านในอย่างแน่นหนาเหมือนมีใครขังอยู่ข้างใน ไทม์มองไปรอบๆห้องหาตัวช่วยเพื่อเปิดตู้แต่ไม่มีอะไรเหมาะสมเลย ความอยากรู้ค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นความกังวลอย่างลึกซึ้ง ในระหว่างที่เขากำลังจะละทิ้งและเตรียมออกไปจ่ายค่าห้องเพิ่มสำหรับอีกคืนหนึ่งเสียงข่วนผนังตู้ก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ดังชัดเจนกว่าเดิมราวกับใครบางคนกำลังพยายามสื่อสารหรือขอความช่วยเหลือ ไทม์ใจสั่นแต่ยังพยายามเก็บความกลัวไว้เขาเดินไปหาตู้เสื้อผ้าแล้วลองเคาะประตูตู้เบาๆพร้อมพูดว่า มีใครอยู่ข้างในไหม ถ้ามีอะไรหรือใครอยู่บอกฉันหน่อยได้ไหม เสียงข่วนผนังหยุดลงชั่วขณะเงียบสงัดทว่าแล้วก็กลับมาดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้เป็นเสียงข่วนที่รวดเร็วและหนักแน่นกว่าเดิมเหมือนว่าตู้เสื้อผ้านั้นกำลังถูกทุบหรือขีดข่วนด้วยความโกรธหรือความหวาดกลัว ไทม์รู้สึกเหมือนหัวใจตัวเองเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมาเขาตัดสินใจว่าคืนนี้จะต้องหาคำตอบให้ได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เช้าวันใหม่ไทม์ตัดสินใจออกไปหาข้อมูลเกี่ยวกับโรงแรมเก่าแห่งนี้ในหมู่บ้านเล็กๆใกล้เคียงเขาเล่าเรื่องที่เจอให้ชาวบ้านฟังบางคนฟังแล้ว ก็แอบหน้าง่วงบางคนทำเหมือนรู้สึกไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้ ชายแก่คนหนึ่งที่นั่งอยู่ที่ร้านชากาแฟเล่าให้ฟังว่าโรงแรมแห่งนี้เคยรุ่งเรืองมากในอดีตแต่หลังจากมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นหลายครั้งชาวบ้านเริ่มกลัวและไม่กล้าเข้ามาพัก เขาบอกว่ามีคนพักที่นี่แล้วหายตัวไปบ้างเสียงแปลกๆก็ดังจากห้องพักนั้นบ่อยๆไม่มีใครกล้าขึ้นไปดูส่วนตู้เสื้อผ้าที่ล็อกไว้ก็เป็นเรื่องลึกลับที่ไม่มีใครกล้าเปิด ไทม์ถามต่อว่ามีใครรู้หรือไม่ว่ามีใครเคยอยู่ในห้องนั้นหรือเปล่าชายแก่ตอบว่า ไม่มีใครรู้แน่ชัดมีแต่ข่าวลือว่ามีคนเคยถูกขังหรือถูกซ่อนอยู่ในห้องพักนี้แต่มันก็เป็นแค่คำบอกเล่าที่ไม่มีใครพิสูจน์ได้ ด้วยข้อมูลเท่านี้ไทม์รู้สึกว่าเรื่องราวนั้นยิ่งลึกซึ้งและน่ากลัวมากขึ้น เขาตัดสินใจกลับไปโรงแรมในตอนกลางคืนเพื่อพิสูจน์ความจริงด้วยตัวเอง คืนกลับมาไทม์เดินเข้าไปในห้องพักหมายเลขเจ็ดอีกครั้งตู้เสื้อผ้าล็อกแน่นและเสียงข่วนผนังก็เริ่มดังขึ้นอีกครั้งไม่ใช่แค่เสียงธรรมดาแต่มันดูเหมือนมีบางอย่างพยายามสื่อสารหรือทุบประตูเพื่อขอความช่วยเหลือ ไทม์รู้ว่าคืนนี้เขาต้องเจออะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในความลับของโรงแรมเก่าแห่งนี้ คืนสุดท้ายที่ไทม์พักอยู่ในห้องหมายเลขเจ็ดกลิ่นฝุ่น และความเก่าแก่ยังคงคลุ้งอยู่ในอากาศเสียงกุกกักและเสียงข่วนผนังที่เป็นปริศนายังคงดังก้องในหูเขาอย่างต่อเนื่อง ไทม์นั่งจ้องตู้เสื้อผ้าล็อกแน่นด้วยความตั้งใจคราวนี้เขาตัดสินใจใช้แรงทั้งหมด ที่มีเคาะประตูตู้ไปอย่างแรงเสียงข่วนตอบกลับดังขึ้นพร้อมกับเสียงเคาะเหมือนคนขอความช่วยเหลือ ใครอยู่ข้างในผมจะช่วยคุณไทม์พูดเสียงแข็งแต่ใจเต้นแรง ทันใดนั้นเสียงข่วนและเสียงเคาะหยุดลงอย่างกระทันหันความเงียบทุกรอบตัวแผ่ซ่านเต็มห้องไทม์เงยหน้ามองไปรอบๆด้วยความระแวงแต่ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เขาลองจับขอบตู้เสื้อผ้าแล้วดึงแรงๆอย่างสุดความสามารถอยู่ๆประตูตู้ก็เปิดออกโดยไม่มีแรงต้านเหมือนไม่มีอะไรมาขัดขวาง ภายในตู้เสื้อผ้าไม่ได้มีอะไรนอกจากฝุ่นเก่าๆและเศษผ้าเก่าๆที่ม้วนพันกันอยู่แต่ที่ก้นตู้มีซากหนังสือเก่าผุพังเล่มหนึ่งไทม์หยิบขึ้นมาอ่านหน้าปกที่เปื่อยยุ่ย บันทึกความทรงจำจากอดีตของโรงแรม เขาค่อยๆพลิกอ่านและพบเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่เคยถูกขังอยู่ในห้องนี้เพราะความผิดพลาดทางธุรกิจ และเรื่องส่วนตัวที่ซับซ้อนคนในโรงแรมพยายามปกปิดเหตุการณ์นี้ทำให้ชายคนนั้นไม่เคยได้รับการช่วยเหลือและเสียงกุกกักในผนังเป็นเสียงที่เขาทิ้งไว้ในช่วงเวลาสุดท้าย ไทม์ถอนหายใจหนักๆพลางรู้สึกสงสารเรื่องราวของชายผู้นั้นแม้จะไม่ได้ช่วยเขาในเวลานั้น แต่อย่างน้อย ก็ได้รู้ความจริงและยอมรับอดีตของที่นี่ เขาเก็บหนังสือไว้และเตรียมเก็บข้าวของออกจากโรงแรมในรุ่งเช้าเสียงกุกกัก และเสียงข่วนผนังหยุดลงไปตั้งแต่ตอนนั้นความเงียบกลับคืนมาอีกครั้ง และไทม์ก็พร้อมเดินทางต่อไป